อยู่ที่น่ะ
เสียงใครอะยาว ญาติมึงหรือเปล่า
อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวยังหลอกหลอนไม่พอตามมาหลอกหลอนทุกโรงลิเก
ใครอ่ะ
กำไรเขาจะเรียกใช้เรื่อยอ่ะ เสียงหลอกหลอน
ฮะพี่ยาวเอ้ย
เอ้ยไม่ใช่เมียกูนี่หว่า
ใครวะยาว
ถ้าเมียกูต้องไอ้เฮียยาว เดี๋ยว
ใครวะน่ะ
ใคร
ถ้ามีใครมา
มาแล้ว
มีใครมาถามหาพระองค์
พี่
กดพระองค์
ไปบอกว่าเฮ้ย เฮ้ย
พี่ยาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับตัวไว้สิ
ระวังตัวพระเจ้าค่ะ
นี่
มาทำไม
พี่เองฮะพี่อลังสีมัน
เฮ้ย
ฮะบอกว่าฉันน่ะคือฮลังสีมันนะพระเจ้าค่ะ
รังสีมัน จะใช่ได้ยังไง บุคคลคนนี้ต่างหากชื่อว่ารังสีมันที่เป็นคนฆ่าเสือ
ใช่เพี่ค่ะ
ให้บุคคลคนนี้ฮะเป็นพ่อมดฮะน่าเกลียดน่ากลัวฮะปลอมตัวมาฮะบอกมาฉันน่ะคือรังสีมันฮะเป็นคนฆ่าเสือตายพระเจ้าค่ะ
พูดอะไรของเจ้า
เจ้าจะฆ่าเสือได้ยังไง ไหนเจ้าลองเล่ามาสิเรื่องราวเป็นยังไง
บอกมาฉันจะเล่าให้ฟัง
ไม่จริงพี่ค่ะพระองค์ท่าน
ไอ้ยาว
ไม่รู้
กระหม่อมฉันรังสีมันเองพี่ค่ะ เชื่อเถอะ
อาจยาโทษโปรดเถิดพระผู้ประเสริฐสูงส่ง
ใคร
ฟังคำจากใจ ใครเจาะจง จะเอ่ยประสงค์สั้นๆกระหม่อมต่อสู้เป็นผู้ฆ่าเสือ จนชีพสิ้นเหลือแต่ร่าง
ไม่จริงเนี่ยค่ะ
กล่าวฆ่าเสือลายไว้ใต้ต้นลัง ทิ้งไว้ข้างทาง
กระหม่อมรังสิ
ครบครัน โปรดฟังสักมือ นี่มันคือพ่อมด
ไม่ใช่
ไอ้ผี ขโมดชั่วช้า กล่าวมิพูดมัวมันปลอมตัวมา ที่สร้าง ปัญหา มหัน ที่กล่าวพิกล
มันทูลความเท็จพี่ค่ะ
เป็นคนพิการก็เพราะถูกมัน สาปมา โปรดเชื่อสักครั้ง ฟังสักครา เรื่องจริงกล่าวมา ดังมันคือพ่อมด โปรดฟังมั่ง กระหม่อมคือรังสิมัน
ดูแลรักษาพระองค์ด้วย พระองค์ระวังตัวพระเจ้าค่ะอย่า ทรงเชื่อมันเนี่ยค่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ขอ
ถามว่ามึงตัวอะไร
ผู้จาเลวไหล ไอ้อัปลักษณ์ยืนยังไม่มีหลักเสลง
หม่อมฉันเป็นคนฆ่าเสือ
จะฆ่าเสือได้ไงกูไม่ได้โง่งคิดมาหลอกตนกูสงั้น
กลับไปซะมึง
ในเมื่อท้าทาย ก็จับมันไปลงทัณฑ์
เจ้ายาวสงสารแล้ว โยนดาบให้ รังสิมัน
เข้าตำหนักก่อนพระเจ้าค่ะ หนีไป ดูแล
เฮ้ย มึงจะมาทำไมวะ
หนีไป
หนีไป เฮ้ย อย่าไปทำมัน
หนี
อย่าไปทำมันเลย อย่าไปทำมัน โอ้ย โอ้ย เห็นไหมเล่า มันใจร้าย โดนมันแทงเลย โอ้ย อย่าไปทำมัน
ชีวิตรังสิมันจะเป็นอย่างไรครับ